เพลิงแค้นถล่มโลกัน ท้องฟ้ายามราตรีมืดมิดดุจหมึกดำกลุ่มเมฆครึ้มบดบังดวงจันทร์ดั่งเป็นลางบอกเหตุถึงมหันตภัยที่กำลังคืบคลานเข้าสู่สำนักชิงหยางหนึ่งในสำนักหลักแห่งยุทธภพคืนนี้เป็นคืนที่ชะตากรรมของผู้คนในสำนักต้องพลิกผ่านเมื่อกองทัพแห่งพรรคมารที่นำโดยจอมมารเฮยหลงได้บุกเข้าทำลายล้างทุกสรรพสิ่งให้พินาศย่อยยับเสียงกรีดร้องของศิษย์และอาจารย์ดังก้องสะท้อนทั่วหุบเขาเลือดสดๆเปรอะเปื้อนพื้นศิลาประดุจเป็นเพียงหยาดน้ำค้างที่ไร้ค่า กลางวงล้อมของเปลวเพลิงและซากศพศิษย์เอกแห่งสำนักชิงหยาง ไปซูเหยา ยืนหยัดต่อสู้แม้นางจะทราบดีว่าฝีมือของตนยังมิอาจเทียบชั้นกับจอมมารเฮยหลงได้แต่จิตใจแห่งนักสู้กลับไม่ยอมแพ้นางพยายามสุดกำลังทว่าก็ถูกจอมมารโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ร่างงอของนางจะถูกซัดกระเด็นไปตกอยู่ริมหน้าผาและสุดท้ายต้องหลบหนีออกจากสำนักอย่างกระเสือกกระสนท่ามกลางเงาเพลิงที่แผดเผาสำนักจนมอดไหม้ นางเร่ร่อนอยู่หลายวันจนกระทั่งได้พบกับปรมาจารย์ชิงเทียน อดีตเจ้าสำนักชิงหยางผู้ละทิ้งทุกสิ่งและหันมาบำเพ็ญตนในป่าเขาด้วยความเมตตาปรมาจารย์ชิงเทียนได้นำนางมารักษาตัว และเมื่อเห็นถึงจิตใจที่มุ่งมั่นของไปซูเหยาจึงตัดสินใจถ่ายทอด กระบวนท่าหมื่นลี้ไร้เงา อันเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาของสำนักซึ่งยากจะมีผู้ใดฝึกฝนจนบรรลุได้ วันเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่าไปซูเหยาฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อร่างกายและจิตใจของนางแข็งแกร่งขึ้นทุกวันในที่สุด นางสามารถเข้าถึงแก่นแท้แห่งเคล็ดวิชาลับได้สำเร็จพลานุภาพของกระบวนท่าหมื่นลี้ไร้เงามิใช่เพียงความรวดเร็วและพิสดารแต่ยังรวมถึงพลังจิตที่สามารถทะลวงทุกอุปสรรคได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมไปซูเหยาจึงออกเดินทางกลับสู่ยุทธภพอีกครั้งนางไม่ได้กลับมาเพียงเพื่อล้างแค้นแต่ยังมาพร้อมภารกิจในการคืนความสงบสุขให้แก่ยุทธภพที่ถูกจอมมารเฮยหลงปกครองด้วยความหวาดกลัว สุดท้ายนางได้เผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นอีกครั้งในสมรภูมิที่ลานประลองใต้เงาภูผามังกรดำท่ามกลางสายตาของเหล่าชาวยุทธที่เฝ้ารอคอยบทสรุปของการต่อสู้ครั้งนี้การประลองระหว่างยอดยุทธและจอมมารได้เริ่มต้นขึ้นหมัดต่อหมัดกระบวนท่าต่อกระบวนท่าเปลวพลังภายในปะทะกันจนแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น เฮยหลงหัวเราะอย่างเย้ยหยันไปซูเหยา เจ้าคิดว่าฝึกวิชามาเพียงไม่กี่ปีแล้วจะเอาชนะข้าได้งั้นหรือ ช่างไร้เดียงสานัก ไปซูเหยาหรี่ตามองจอมมารอย่างเย็นชา วันนี้ข้าจะจบเรื่องราวทั้งหมดลงตรงนี้เพื่อชำระแค้นให้แก่สำนักและเหล่าศิษย์ผู้ล่วงลับ นางปลดปล่อยพลังลมปราณทั้งหมดร่างกายเคลื่อนที่รวดเร็วจนกลายเป็นเงาพริบตากระบวนท่าหมื่นลี้ไร้เงาโถมเข้าใส่เฮยหลงอย่างรุนแรงเฮยหลงพยายามตั้งรับแต่ทว่าพลังของไปซูเหยานั้นเหนือความคาดหมายเสียงกระแทกของพลังทั้งสองดังสนั่นลานประลองแตกออกเป็นเสี่ยงๆสุดท้ายเฮยหลงพ่ายแพ้ต่อกระบวนท่าของไปซูเหยา นางแทงฝ่ามือเข้าใส่จุดสำคัญของจอมมารจนร่างของเขาถูกซัดกระเด็นไปกระแทกกับหินผาเลือดไหลรินออกจากปากของเฮยหลงเขามองไปซูเหยาด้วยความไม่อยากเชื่อข้าพ่ายแพ้ให้แก่เจ้างั้นหรือ ไปซูเหยาถอนหายใจก่อนกล่าวเสียงหนักแน่น เจ้าก่อกรรมทำเข็ญมานาน บัดนี้ถึงเวลาสิ้นสุดแล้ว เฮยหลงแค่นหัวเราะครั้งสุดท้ายก่อนร่างของเขาจะหมดลมหายใจสงครามระหว่างคุณธรรมและอธรรมสิ้นสุดลง เมื่อยุทธภพปราศจากจอมมารเฮยหลงแล้วความสงบสุขก็ได้กลับคืนมาไปซูเหยาไม่ได้อยู่ในยุทธภพต่อไปนางเลือกที่จะจากไปใช้ชีวิตอย่างสงบในดินแดนอันห่างไกลทว่าตำนานของนางจะได้ถูกเล่ากล่าวขานต่อไปอีกตราบชั่วกาลนาน